สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้ เราจะพามาห่อมะม่วงนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามมา ว่า ถุงมะม่วงซื้อจากที่ไหน วิธีการห่ออยากให้ห่อให้ให้ชมให้ละเอียดนะคะ ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ จะให้ดูถุงนะคะ ถุงพวกนี้เราเราจะเราใช้ซ้ำนะคะ เราก็ต้อง เวลาดูถุงว่ามันสะอาดไหมถุงที่นี่เราจะซื้อที่ ร้านที่ขายเครื่องมือเกษตรทั่วๆไปนะเขาจะมีถุงขายนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ จับต้องได้เหมือนกัน เพราะว่ามันดีสำหรับเราตรงที่ว่า มะม่วงจะผิวสวยนะคะ ตอนนี้เราเราห่อช้านะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรุ่น รุ่น หลังๆมานะคะ มันไม่เป็น อย่างที่เราโพสต์ขายนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี้เราก่อนที่เราจะห่อเราก็ดูมะม่วงว่ามันมีความสะอาดไหม สมมุติมันมีตัวเพี้ยอยู่ เราก็อย่างนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะมีแมลงวันทองมา ถ้ามีเพี้ยอยู่เราก็เช็ดเลยนะคะ แล้วก็ เอาผ้าเปียกๆเช็ดนิดนึงนะคะ เช็ดให้มันสะอาดเท่าที่ทำได้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นว่า สะอาดหวานแหววนะคะ อย่างนี้นะคะก็เอาผ้าเปียกผ้าคีริ้วเปียกๆเช็ดนะคะ นี่คือถุงนะคะ แล้วก็เนี่ยด้านในมันจะเป็นเหมือนคาร์บอนสีดำนะคะ ง้างเลยนี่ ก็ห่อ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ห่อถุงมันใส่ได้เราก็ใส่ทั้งสองลูกเลยนะคะ เป็นเป็นฝาแฝดเลย นี่ เห็นไหมคะมันใส่ได้อยู่ เราก็เอาตรงนี้ไปตรงกลางนะคะ ก็ม้วนจากฝั่งนี้มาก่อนนะคะ ฝั่งนี้ม้วนเข้ามาใกล้ๆเลย เพราะว่า มันก็กันได้ทั้งฝนแล้วก็ ไอ้นี่นะคะ ทั้งแมลงนะคะ ฝั่งนี้เราก็ หมุนเข้าไปเลยค่ะ พับเข้าไปหมุน แล้วก็ทำเป็นเหลี่ยมนะคะเนี่ยเหลี่ยมกดเข้าไปเลย เป็นหมวกมันนะคะนี่ เพื่อนเห็นไหมกัน ถ้ากล้องไปดูใกล้ๆนะคะนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาฝนตกมา มันก็จะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะ ก็จะไม่ชะ ผลไม้ที่เราทำอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ไม่ใช่รุ่นเดียว รุ่นนี้เราได้ห่อแค่สองลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ค่ะ มันจะมีเหมือนไอ้ตรงนี้ที่ล็อกมันนะคะ ที่ยาวๆขึ้นมานี่ จะหมุน พับไม่ให้มันเป็นรูค่ะเพื่อนๆ ไม่ให้มันเป็นรู ไม่ให้แมลงมันเห็นรู แมลงเขาก็ฉลาดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะไปล็อกบนหัวมันเลยอย่างนี้ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็กดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ตรงนี้มันมีหลายลูกหน่อย อันนี้ที่รอยเราใช้แล้วนะคะ ใช้แล้วเนี่ย ก็รอยมีเพี้ยอยู่ เราก็ไปตากแดดให้แห้งนะคะ ให้ ให้ตัวเพี้ยมันมันตายซะก่อน ให้มันแห้งสะอาดแล้วเราถึงจะมาทำต่อได้ ถ้าเรามาทำตอน ที่ มันมีตัวเพี้ยอยู่ มันก็จะมาเกาะที่มะม่วงนะคะ ทำให้มะม่วงเสียหายได้นะคะเพื่อนๆ ลูกนี้เราเห็น เหมือนแมลงวันทองมันมาจองแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้องรีบห่อ เพราะต้นนี้มันจะมีเพี้ยนะคะเพื่อนๆ นี่ มีเพี้ยอยู่ ก็ตัดไอ้นี่ให้มันสั้นหน่อย อย่าลืมต้องสังเกตดูผลไม้เรานะคะว่า มันมีตัว แมลงจับอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าแมลงจับอยู่นะมัน มันจะเข้าอยู่ในถุงนะคะ แล้วเขาไม่ตายเขาก็จะกินผลไม้เราทำให้ผลไม้เราเสียหาย เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เราพับเข้าไปอย่างนี้ ตรงนี้ก็พับสองสามชั้นลงไป นะคะ แล้วก็กดโอ้ย ใบมันบังเนาะ แหมใบนี้ก็บังเลยมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆมองไม่เห็นเลย เอ้ยเด็ดออกสักใบนึงเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอยู่บนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาลูกนี้นี่ บางทีเล็กมากเล็กมากเราก็ไม่ห่อนะคะเพราะว่า เล็กมากอาจจะไปเอาเอาไปยำ เอาไปแจกเพื่อนบ้านเขากินมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่เราจะขายหมดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็ มีการแบ่งให้เพื่อนบ้านด้วย หรือว่าเพื่อนฝูงแขกใครไปมาก็จะมีการแบ่งปันกันนะคะ ถ้ามันยาวมีกิ่งยาวๆอย่างนี้เราก็ตัดออกได้เลย สำหรับเรานะคะสำหรับคนอื่นเราไม่ทราบว่าเขาจะทำยังไง เราทำแบบง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านนะคะเพื่อนๆ รีบห่อนะคะ <laughs> รีบห่อ ครั้งก่อนก็ห่อให้ชมค่ะ แต่ว่าห่อแบบ เร็วๆไกลๆนะคะ เพื่อนๆก็มองไม่เห็นนะคะ ที่ลักษณะการห่อ วันนี้ให้เห็นอย่างใกล้ชิดเลย ว่าเราทำกันยังไงไม่มีกั๊กนะคะ เพื่อนๆ เราไม่มีกั๊กให้เพื่อนๆ ทำให้เพื่อนๆชมเลย อันนี้มันมาพาดอยู่กับกิ่งนี้ ได้ก็พาดไหม เราจะดูนะคะ ว่ามันจะใส่สอง สองลูกได้ไหม ถ้ามันใส่สองลูกได้เราก็ใส่ ก็ประหยัดถุงนะคะ แงบ ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆ ใส่ได้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่า ถ้ามันมีสองลูกมันจะมีง่ามของมันนะคะ อีตรงง่ามเนี่ยแหละแมลงมันจะแทรกเข้าไป นี่เราก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆ มาทีนี้จะให้ดู ยังไม่เสร็จจะให้ดูลูกที่เรา เราห่อไว้นะคะ เขาก่อน ถุง ถุงเก่ามากเลย นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ ห่อไว้แล้วก็เอาเลย สีจะสวยค่ะ ถ้าเราห่อแล้วสีจะสวยมากเลย ยังมีอีกลูกหนึ่งนะคะ ตรงนู้น สวยไหม สีจะสวยเลย เนี่ย เป็นไงคะ น้ำดอกไม้สีทอง เนี่ยถ้าเราห่อแล้วมันก็จะเป็นสีนี้สวยมากเลย ถ้าเราไม่ห่อเราก็เสี่ยงกับ แมลงวันทองนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ห่อให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ทันแน่ ทัน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ